เรื่องของการฟื้นฟูสภาพ ลองโควิดด้วยโภชนาการ เพราะว่า expertise ของหมอเอคือเรื่องของโภชนาการเลยแหละ
โอเค
เรามาคุยกันดีกว่าว่าการปรับทางด้านโภชนาการ การเลือกกินอาหารบางประเภทเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยคนที่อยู่ในสภาวะลองโควิดได้ใช่ไหมครับ แล้วว่ามันจะช่วยยังไงครับ
ตอนสมัยอาจารย์เต้สอนเด็กๆอาจารย์เต้บอกว่ามันจะมีอาหารตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของซ่อมแซมแล้วฟื้นฟูใช่ไหมคะแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่
ใช่ไหมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ใช่ไหมอาจารย์อันนี้เราสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กมัธยมประถมเนอะก็จะเป็นกลุ่มโปรตีนใช่ไหมคะ
อ่าใช่แล้ว
ก็จะเป็นเนื้อสัตว์ไข่นมถั่วเนาะก็จะมีทั้งส่วนที่มาจากพืชแล้วก็มาจากสัตว์ถ้าใครที่เป็นมังสวิรัติก็เลือกเอาโปรตีนที่มาจากพืชใช่ไหมคะถ้าไม่ใช่มังสวิรัติอ่ะก็จะเป็นโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์อันนี้ต้องได้เพียงพอก่อนนะคะเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมทุกอย่างนะคะฮอร์โมนเอนไซม์หรือแม้กระทั่งตัวภูมิคุ้มกันทั้งหมดมันคือโปรตีน
อืม อืม อืม
ถ้าเราได้ไปไม่พอร่างกายก็จะมีการขาดพวกนี้ได้นะคะอีกอันนึงเมื่อกี้เดี๋ยวอาจจะไปเกี่ยวข้องกับหมอมิวก็คือจะเป็นเรื่องของเวลาที่เขาจะต้องฟื้นฟูแล้วก็ดูเรื่องของกล้ามเนื้อใช่ไหมคะก็ต้องได้โปรตีนที่เพียงพอด้วยทีนี้พอเป็นโปรตีนปุ๊บมันมีหลากหลายเลยเราจะเลือกยังไงดี
ครับ อืม อืม
ระบบทางเดินอาหารอาจจะย่อยไม่ดีคนไข้อาจจะยังเบื่ออาหารกินแล้วเดี๋ยวท้องอืดเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะอาหารที่เราแนะนำก็จะเป็นอาหารที่ย่อยง่ายไขมันต่ำใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่โปรตีนที่มันมีเขาเรียกมีแร่ธาตุมีเรื่องของ กรดอะมิโนครบถ้วนในขณะเดียวกันไขมันต่ำก็จะเป็นพวกตุ๋นนะคะเผาอะไรอย่างนี้อันที่สองค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นโปรไบโอติกส์ตอนนี้เราก็จะมีข้อมูลแล้ว
อืม
ในแง่ของตัวเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีเจ้าที่อยู่ก็คือมีแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เรา
อ๋อครับ
เรามีเจ้าที่อยู่ทีนี้ถ้าเจ้าที่เราเนี่ยทำงานผิดปกติหรือว่าเจ้าที่เราเปลี่ยนไป อันนี้ก็อาจจะทำให้ระบบในร่างกายเราผิดปกติด้วยฉะนั้นในลำไส้เราอะค่ะถือว่าเป็นระบบภูมิคุ้มกันชั้นดีเลยแล้วเป็นระบบภูมิคุ้มกันขนาดใหญ่ในร่างกายเลยฉะนั้นมันต้องทำให้มันสมดุลให้ได้นะคะการกินอาหารที่ผิดปกติไปเช่นไม่กินผักเลยกินเนื้อเยอะๆกินไขมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบคทีเรียหรือเจ้าที่เขาเปลี่ยนไป ตรงนี้เราก็จะพยายามปรับเพื่อจะให้เจ้าที่เนี่ยสมดุลนะคะจากอาหารเองถ้าเกิดเราจะเติมเจ้าที่เข้าไปก็จะเป็นกลุ่มของโปรไบโอติกส์นะคะ อันนี้ก็อาจจะมองเป็นอาหารต่างชาตินิดนึงถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะมีพวกของผักดองทั้งหลายอันนี้ก็อาจจะมีได้เช่นผักเสี้ยนดองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะถือเป็นโปรไบโอติกส์เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะรับประทานเข้าไปในรูปแบบของอาหารไม่ค่อยมีปัญหานะคะอันถัดไปค่ะเมื่อเรามีเจ้าที่แล้วเราก็ต้องให้อาหารเจ้าที่ด้วยใช่ต้องเส้นมันดีๆนะคะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น
ครับ ครับ อืม <laughs>
prebiotic pre แปลว่าก่อนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มของไฟเบอร์นะคะเวลาเรากินอาหารเนี่ยถ้าเป็นพวกไฟเบอร์เข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายเราก็จะมีการย่อยแล้วก็จะมีการดูดซึมสารอาหารไปบางส่วนที่มันย่อยได้ไม่พอมันก็จะไหลต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงลำไส้ใหญ่อันนี้จะกลายเป็นอาหารของเจ้าที่แล้วค่ะ
อืม อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกใช้พวกที่มันเป็นผักสดใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราไม่ต้องการไขมันเยอะมาก เราก็จะเลือกเป็นยำเป็นสลัด พวกนี้ก็จะได้ความสดใหม่นะคะ อุดมไปด้วยของวิตามินแล้วก็เกลือแร่แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระค่ะ
ครับประเด็นคือจะต้องรับประทานเยอะขนาดไหนครับอย่างเช่นโปรตีนเนี่ยครับสำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูร่างกาย
โอเค เราเคยคุยกันแล้วเนาะว่าถ้าสมมติโปรตีนเนี่ยเราต้องการประมาณ1กรัม 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลน้ำหนักที่ควรจะเป็นนะคะน้ำหนักที่ควรจะเป็นเอาเท่าไหร่ดีสมมุติเราสูงเท่าไหร่ก็ได้ผู้หญิงลบ100ผู้ชายลบ100ผู้หญิงลบ105เอางี้ก็ได้เอาง่ายๆ
อืม อืม อืมครับครับ
นะคะ พอได้น้ำหนักปุ๊บอาจารย์ก็มาคูณเลยว่าจะเอากี่กรัม
อืม
0.8 ถึง 1 ถ้าอาจารย์ใช้1ก็1ไป
อืมอืม
แล้วอาจารย์ก็คำนวณยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าน้ำหนัก45กิโล50แล้วกัน50แล้วกันคิดง่าย
อ่ะได้
50กิโลปั๊บเนี่ยพอคูณด้วย 0.8 ก็จะได้40แต่ถ้าคูณด้วยได้1เนี่ยมันจะได้50กรัมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นหมอก็จะต้องการอยู่ที่ประมาณ40ถึง50กรัม
ครับ อืม อืมอืม
หาร10ค่ะหาร10ก็จะเหลือ4ถึง5โอเคไหมคะหาร10เลยได้เลขอะไรก็ได้อาจารย์หาร 10 อาจารย์ก็จะได้4กับ5ซึ่ง4กับ5อันนี้คือจำนวนเนื้อสัตว์ที่เป็นอาจารย์เอาช้อนโต๊ะมาตัก
อืม ครับ อ๋อ
มื้อหนึ่งอาจารย์กินให้ได้4ช้อนโต๊ะ
โอ้สบาย
อาจารย์สบายโอเคได้ละเนี่ยค่ะคือโปรตีนที่เพียงพอแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนไข้ของอาจารย์มิวแล้วต้องการฟื้นฟูหรือเป็นนักกีฬาเขาอาจจะใช้เยอะกว่านี้แต่นี้เราจะพูดในแง่ที่ว่าต้องเพียงพอก่อนนะคะ
สบาย อ๋อ ครับ
ตรงนี้เราคิดเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์มันอาจจะได้มาจากอย่างอื่นบ้างช่างมันเถอะเล็กน้อย
อืม อืม
เอาง่ายๆแค่นี้
ครับครับ
คูณ 0.8 หรือ1นะคะจากน้ำหนักตัวได้ตัวเลขเท่าไหร่หาร10หาร10ออกมาปุ๊บนั่นคือจำนวนเนื้อสัตว์ที่เป็นช้อนโต๊ะต่อมื้อค่ะกิน 3มื้อ
อืม อืม อ๋อ โอเคพอจะนึกออกแล้วตอนนี้ผมก็คำนวณไปด้วยเลยนะว่าผมจะต้องกินเท่าไหร่ นี่มันมีอะไรที่ต้องระวังไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งของประเภทที่มันหมักดองถ้าเผื่อ จำนวนมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็จริงๆถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้ที่เราบอกว่าผักดองผักเสี้ยนอย่างนี้กินแล้วมันโอเคใช่ไหมคะถ้าเป็นตัวอื่นไม่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ถ้าจะมีปัญหาเรื่องของ
อืมฮึ
น้ำหรือว่าเวลาที่เราดองพวกนี้หรือกิมจิอย่างนี้แล้วกันใครชอบเป็นกิมจิอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ ครับ <chuckles>
มันก็จะมีโซเดียมโหลดนะคะค่อนข้างเยอะนิดนึงซึ่งอาจจะต้องระวังไม่ว่าจะเป็นนัตโตะกิมจิหรืออะไรพวกนี้ค่ะพวกนี้
อืมฮึ ครับ ครับ
โซเดียมจะค่อนข้างเยอะถ้าเรากินปริมาณมากก็อาจจะมีผลกับเรื่องของอันที่หนึ่งความดันอาจจะสูงได้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องไตเรื่องหัวใจอาจจะบวมได้อะไรเงี้ย
อืม อืมฮึครับ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามมาเกี่ยวกับเรื่องอาหารครับหมอเอครับคุณอัศวินถามครับคุณพ่ออายุ75ครับเพิ่งหายจากโควิดทำให้ไม่ค่อยเจริญอาหารเลยควรจะให้ท่านทานอะไรครับเพื่อบำรุงรักษาร่างกายให้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ โอเคอันที่หนึ่งก่อนความอยากอาหารเนี่ยจะเป็นบอกว่าต้องบอกว่ามันจะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะคะมันจะไม่ได้เป็นอะไรที่กลับมาอย่างรวดเร็วแต่จะบอกว่ามันจะดีขึ้นกว่าตอนที่เป็นโควิดอันที่สองหลังจากเนี้ยลองโควิดมันจะมีเรื่องของลิ้นรับรสไม่ค่อยได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่การรับรสชาติอาจจะแย่ไปนะคะ
อืมฮึ
ต้องดูว่าคุณพ่อชอบทานอะไร ในกรณีที่บางคนมีอาการไออย่างเงี้ยค่ะของเย็นอาจจะไม่ใช่ของที่เราจะแนะนำสักเท่าไหร่นะเพราะว่าอากาศเย็นมันจะไปกระตุ้นแล้วเดี๋ยวหลอดลมจะหดตัวก็อาจจะเป็นของที่อุ่นร้อน
อืม ครับ
ระหว่างของที่มันเป็นก้อนแข็งๆกับเป็นน้ำเนี่ยของที่เป็นน้ำอาจจะกลืนง่ายเคี้ยวง่ายหรือว่า ดูดได้ง่ายกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ว่าข้อที่1กินน้อยๆกินบ่อยๆนะคะไปเรื่อยๆอันที่ 2ค่ะ
อืม อืม ครับ
อาจจะเป็นของที่มันเหลวๆหน่อยอันนี้จะทำให้กลืนได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ๋อ
อันที่3เนี่ยก็จะต้องบอกว่าถ้าสมมติไม่ไหวจริงๆในแง่ของอาหารปกติเราจะแนะนำเป็นพวกของอาหารทางการแพทย์เสริม นะคะซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆนมชงละลายมันจะมีสารอาหารครบถ้วนในช่วงต้นที่ยังทานไม่ได้ก็จะได้ทำให้ได้แร่ธาตุสารอาหารครบถ้วนค่ะ
อืม อืม ครับมีคุณผู้ชมถามมาต่อเนื่องเลยครับคุณทันวิครับขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะฮะถามว่าถ้าอย่างนั้นก็อัดวิตามินเสริมไปเลยช่วยได้ไหมคุณหมอเอครับวิตามินเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยได้ไหมครับ
โอเค วิตามินไม่มีโปรตีนเลย
<laughs>
ถ้าเดี๋ยวคุยกับอาจารย์นิวจะรู้ว่าวิตามินไม่ได้ช่วยอะไรกับกล้ามเนื้อเลยกล้ามเนื้อจะฟื้นฟูได้เนี่ยมันจะต้องมีพลังงานนะคะวิตามินไม่เคยให้พลังงานเลยแต่วิตามินจำเป็นในแง่ของการทำงานในร่างกาย
อ่า อืม อืม
จริงๆแล้วคำถามคืออาจารย์เต้อยากจะกินเป็นเม็ดหรืออาจารย์เต้อยากจะกินผลไม้อย่างหน้านี้
คือ คืออ่ะอยากจะเป็นผลไม้ก่อนเพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าร้อนผลไม้เอามาเยอะเลย
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้นะคะหน้าร้อนประเทศไทยนี่คือสวรรค์ของคนที่กินผลไม้เลยจริงๆแล้วบอกว่าผลไม้ในบ้านเรานี่มีเยอะแยะหลากหลายราคาไม่แพงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นแหล่งของวิตามินที่ดีถ้าสมมุติเวลาที่เราพูดวิตามินมันจะเป็นพวกเสริมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้ใครถามจำชื่อไม่ได้แต่เอาเป็นว่าถ้ากินไม่ได้จริงๆโอเคค่ะเห็นด้วยที่จะให้กินนะคะอันนี้ข้อที่ 1นะคำว่าเสริมหมายความว่าเรากินปกติไม่ได้เราไปเติมอันนี้โอเค
<laughs> อืม อืม อืมอืมครับ อืม อ๋อ
อันที่สองถามว่าวิตามินที่เราต้องการมีอะไรบ้างเวลาเรากินเม็ดหนึ่งอะค่ะเราได้แค่อย่างเดียว
ครับ อืมอืม
แต่ถ้าสมมุติเรากินผลไม้หนึ่งอย่างเราได้วิตามินหลายอย่างเราได้แร่ธาตุเราได้ไฟเบอร์แล้วเราได้ความอร่อย
อืม อืมอืม
เราได้ความอิ่มท้องสมองเรา happy กว่า
<laughs>
เอาไม่กินมันจะไม่ happy นะคะมันจะรู้สึกยังอยากอยู่ตลอดเวลา
จริง จริงจริงครับในผลไม้เนี่ยมันมีวิตามินที่มันจะช่วยเราในเรื่องของฟื้นฟูยังไง
เดี๋ยว กลับมาที่วิตามินก่อนเนาะก่อนที่จะไปของกินนะก็จะมีวิตามินที่เราจะพูดกันเนี่ยจะเป็นวิตามินที่ช่วยเสริมสร้างในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะมีวิตามินซีนะคะทุกคนก็จะรู้จักมีทั้งผักแล้วก็ผลไม้นะคะผักสีเขียวเข้มๆก็ได้แล้วก็ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอันนี้ก็จะมีเนาะที่เราคุ้นชินนะคะถัดมาเลยค่ะก็จะเป็นวิตามิน
ใช่ <chuckles> ครับ อืม
A นะคะ
อืม
วิตามิน A เนี่ยจะอยู่ในผักสารพัดสีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแนะนำให้กินผักเราจะบอก5สีใช่ไหมคะกินให้ครบวันนึงเลือกให้ครบเลยอาจารย์อย่างละคำเราจะมีสีเหลืองสีส้มสีแดงแล้วก็สีเขียวเข้มนะคะพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์การเจริญเติบโตของเซลล์เพราะฉะนั้นดีกับการฟื้นฟูนะคะตัวถัดไปค่ะก็จะเป็น
<chuckles> ได้เลย <chuckles> อ่า อืม
นอกจากวิตามิน A แล้วก็จะมีวิตามิน D ด็อกอันนี้ฮิตมากได้ยินบ่อยมากในยุคโควิดทุกคนจะแบบอะไรคือวิตามินดีวิตามินดีต้องบอกก่อนว่าจริงๆได้จากแสงอาจารย์
อืม ใช่ไหม
อาจารย์อาจจะต้องไปตากแดดนิดนึงนะคะ
เราแสงแดดเยอะขนาดนี้โดยเฉพาะเดือนเมษายนอย่างนี้
อาจารย์ขาเวลาอาจารย์ตากแดดจะต้องไม่มีร่มจะต้องไม่มี
อ้าว
ร่มไม่มีกระจกไม่มีเสื้อผ้าและไม่มีซันสกรีนไม่มีครีมกันแดด
โอ้ยอย่างนี้ผมเป็นกล้วยตากพอดีจ้ะ
เราจะตากแดดประมาณ 10-15 นาทีนะคะไม่ได้นานมากนะคะแล้วก็อาจจะแบบ
เออ
2-3 ครั้งต่อสัปดาห์แต่ถ้าใครที่ไม่สามารถจะตากแดดได้ด้วยข้อจำกัดใดๆก็ตามนะคะในอาหารเนี่ยที่มีวิตามินดีก็จะอยู่ในปลานะคะโดยเฉพาะปลาที่มันมีความมันหน่อยๆเหมือนกับโอเมก้า3อาจารย์ก็จะได้ไปด้วยกันใช่ไหมคะ
อืม อืม อ่าครับ
อาจจะมีในตับนะคะจะมีในไข่แดงค่ะถ้าในพืชเนี่ยอย่างเช่นเห็ดที่เราไปตากเห็ดหอมอย่างเงี้ยจนไปตากแห้งอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะมีวิตามินดีค่อนข้างสูงเพราะว่าอาจารย์ตากแดดมา
อืม อ่า
ใช่ไหมวิธีคิดเนาะแล้วอาจารย์ก็มีสาหร่ายอันนี้ก็จะมีนะคะ
<laughs> เอออันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดี <laughs> ครับ
อันถัดไปค่ะก็จะเป็นตัวสังกะสีอันนี้ไม่ใช่วิตามินละแต่จะเป็นสังกะสีอันนี้ก็จะเป็นแร่ธาตุซึ่งจะช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะก็จะอยู่ในสัตว์ทะเลอาจารย์คะสังกะสีมันจะช่วยในเรื่องของการสร้างสเปิร์มคนจะคุ้นชินมาก
อ่า ครับ อืม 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 อืม
นึกถึงสังกะสีปั๊บหอยนางรมก็ลอยมาเลยใช่ไหมคะของคุณผู้ชาย
<laughs> ใช่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มีสังกะสีค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อยู่ในเนื้อสัตว์นะคะในปลาแล้วก็ในพวกของถั่วได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับเวลาที่พูดถึงสังกะสีเนี่ยหลายๆท่านอาจจะนึกถึงสังกะสีที่มันเป็นแผ่นมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับหมอเอครับ
เคี้ยวไม่ได้ค่ะอาจารย์ฟันหักค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเลือกรับประทานอาหารเหล่านี้แร่ธาตุชื่อสังกะสี
แร่ธาตุชื่อสังกะสี อ๋ออีกอันนึงเมื่อกี้ที่บอกว่าคุณพ่อบอกว่ารสชาติอาหารนะคะในกรณีของคนที่ขาดสังกะสีสังกะสีเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานทีนี้ในเวลาที่ไม่สบายสังกะสีอาจจะลดลงนะคะถ้าสังกะสีมันขาดเนี่ยมันจะทำให้การรับรู้รสชาติมันเสียไปอะค่ะ
ครับ อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึครับ
บางทีก็อาจจะลองเติมดูนะคะอาจจะทำให้การรับรู้รสชาติมันดีขึ้นค่ะ